สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 510 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะครับพี่ๆวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับ ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์กับ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนเนาะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มในการตัดสินใจพี่ๆแจ้งน้องได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะพี่ๆนะแล้วก็อย่าลืมครับพี่ๆครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนพี่ๆกดติดตามกันไว้กดติดตามหรือกด Subscribe ช่องไว้ครับพี่ๆครับเวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้เนาะพี่ๆเนาะ แล้วเรามาเจอกันทุกๆวันครับพี่ๆครับตี 5และ4โมงเย็นมี2ช่วงเวลานะครับพี่ๆเนาะทุกๆวันเลยพี่ๆเน้นย้ำอีกหนึ่งที2ช่วงเวลาตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามาเจอกันที่นี่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับแล้ววันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเนาะพี่ๆเนาะเริ่มต้นรายการแรกของคลิป EP 510 กันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับนี่ประมาณนี้ครับพี่ๆประมาณนี้นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนบอกน้องได้พี่ๆชอบรายการไหนบอกน้องได้เลยเนาะพี่ๆเนาะนี่ครับพี่ๆเอ้าเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับเริ่มต้นรายการแรกที่นี่เลยพี่ๆเป็นพระผงนะพี่น้องพระผงเนื้อสีเข้มๆแบบนี้น้องไม่ทราบที่นะครับพี่ๆเนาะอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าไม่ทราบที่พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆลองดูแต่ว่า น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เป็นเนื้อผงออกสีเข้มๆแบบนี้คล้ายๆโซนผิวของพระหลวงพ่อกวยครับพี่ๆครับลองดูเนาะอย่างนี้ อันนี้ไม่ทราบที่พี่ๆลองดูแล้วกันอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูเนาะอย่างเงี้ยครับพี่เนื้อหาแบบนี้เลยสวยงามดีนะพี่ๆนะสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับคล้ายๆเป็นพระขุนแผนพระยอดขุนพลอะไรทำนองนี้นะพี่เนาะลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเปิดประเดิมรายการที่1ไม่ทราบที่เอาไป300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมารายการที่2ครับพี่ๆจะเป็น หลวงพ่อปานพี่ๆหลวงพ่อปานแบบนี้ครับพี่ๆนี่ขี่ปลาแบบนี้หลวงพ่อปานขี่ปลาแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้อุดผงเต็มแน่นๆเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูมวลสารเนื้อหาผิวพรรณพระสวยงามมากๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่2เอา400 บาท และจะบอกเน้นย้ำอีกหนึ่งทีครับพี่ๆครับจะบอกอีกหนึ่งทีพี่ๆจะบอกนิดนึงนะพี่ๆเนาะคลิป EP 510 วันนี้มีแค่2ช่วงราคาก็คือ300และ400พี่ๆเลือกดูเอาเลยครับพี่ๆครับมีแค่300กับ400เท่านั้นพี่ๆเลือกเอาเลยพี่ๆไม่แพงไม่แพงครับพี่ๆครับเอามาแบ่งปันไม่แพงนะพี่ๆเนาะรายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆครับเป็นพระปางหน้าปกเนื้อผงแบบนี้ครับพี่ๆครับวัดมอนอ่างทองแบบนี้พี่ๆลองดูเลยครับพี่ๆครับนี่ดูนะโอ้โหดูสวยงามมากๆครับพี่ๆครับปางหน้าปกน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่วัดมอน อ่างทองแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเนื้อผงขาวๆสวยงามดีครับพี่ลองดูมวลสารแน่นๆเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเนาะพี่เนาะรายการที่3แบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยเนาะพี่ๆเนาะรายการต่อมารายการที่4ครับพี่ๆรายการที่4จะเป็นพับปิดตาแบบนี้ครับพี่เป็นเขาแกะนะพี่น้องเป็นเขาแกะแบบนี้ครับพี่ลองดูดิดูเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเลยครับพี่ๆรอยจานเต็มองค์พี่ๆไม่ต้องห่วงครับพี่รอยจานเต็มๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยนี่โอ้โหด้านหลังเป็นไงพี่ดูนี่จานเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆครับจานเต็มๆแบบนี้เลยลองดูรายการที่4แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท วันนี้บอกแล้วเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับ300และ400เท่านั้นนะพี่ๆเนาะ300และ400เท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่5ครับพี่ๆพระผงน้ำมันอันนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรชัดเจนครับพี่ๆครับลองดูเลยแบบนี้แก่น้ำมันตังอิ้วแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เนื้อผงน้ำมันแบบนี้ครับพี่ๆครับพระสันข้างเม็ดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีน้องมาได้มาบ้านๆหิ่งๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะลองดูพี่ๆลองดูเลยครับพี่ๆครับอย่างนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระสันข้างเม็ดเนื้อผงน้ำมันแบบนี้รายการที่5เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่6ครับพี่ๆอันนี้นี่โอ้โหดูครับพี่พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้มาเต็มๆให้พี่ลองดูครับพี่เต็มองค์แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้ครับพี่ๆครับวัดโคสิตารามแบบนี้โอ้โหดูเนื้อผงแบบนี้เก่าๆเต็มองค์เลยพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่6เอา300บาท อย่างนี้รายการที่6เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมารายการที่7ครับพี่ๆเป็นเชียงรุ้งพี่ๆเชียงรุ้งนี่เชียงรุ้ง ฐานสูงแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พิมพ์ชะลูดแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเนื้อตะกั่วอยู่ในเลี่ยมเรียบร้อยครับพี่ๆครับเนื้อตะกั่วอยู่ในเลี่ยมเรียบร้อยแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้เก่าดีสวยดีมีความเข้มขังในตัวครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีมีความเข้มขังในตัวแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆครับรายการที่7นะพี่ๆเนาะเอา300บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่8พี่ๆรายการที่8เย็นๆแบบนี้พี่ๆแหมเผื่อพี่ๆจะพักผ่อนเนาะพี่เนาะไปไวๆนิดนึงครับพี่ๆครับแต่ว่าไม่ได้ไวจนเกินไปครับพี่ยังพอให้ได้ดูรายละเอียดนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อนงพิมพ์ซุ้มกอแบบนี้ครับพี่ๆหลังยันพระมหาอุแบบนี้สวยงามดีแล้วพี่ลองดูก้อนมวลสารเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูดูก้อนมวลสารเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะสวยงามมากๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูหลวงพ่อโหน่งครับพี่ๆครับหลวงพ่อโหน่งแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆพระเนื้อดินเก่าๆหลวงพ่อโหน่งนะพี่เนาะจานเปียกแบบนี้ครับพี่ๆครับรายการที่8เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่9ครับพี่ๆครับรายการที่9เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยชุตินทโรแบบนี้แต่เป็นหลังยันนะพี่เนาะหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆล็อกเก็ตสีขาวสวยงามดีครับพี่ๆสีขาวตัดสีดำได้สวยงามดีแล้วเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้อันนี้ไม่ทราบปีนะพี่น้องไม่ทราบรุ่นปีแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่9เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับโอ้โหไม่แพงเลยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยแบบนี้ยังไงก็คุ้มค่าครับพี่ๆครับสมัยนี้นะพี่เนาะค่าเลี่ยมกัน100 กว่าบาท200ก็ต้องมีครับพี่ๆครับ100อัพต้องมีแน่นอนพี่ๆเนาะรายการต่อมารายการที่10ครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพรมสีหน้าหลวงปู่ดูแบบนี้แล้วจานเต็มๆพี่ๆครับจานเต็มๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะจานเต็มองค์แบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูเหรียญอาร์มเหรียญโลแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงปู่ดูพี่ๆลองดูหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับลองดูเนี่ยจานเต็มๆแบบนี้เป็นไงพี่อย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมเอ่ยจานเต็มๆเหรียญแบบนี้ครับพี่ๆครับจานเต็มๆเหรียญแบบนี้เลยลองดูนะพี่ๆนะอย่างนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้รายการที่10เอา300 บาท อย่างนี้เอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆไม่แพงไม่แพงบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่11ครับพี่ๆครับพระอาจารย์ตื้อพี่ๆพระอาจารย์ตื้อแบบนี้สวยงามดีพระเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีเหรียญมะละกอแบบนี้ครับพี่ๆครับดูตัวอักขระตัวยันสวยงามคมชัดดีแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหไม่ต้องลงกล้องก็เห็นชัดแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเนาะในตาคมๆชัดๆพี่ๆลองดูนี่ในตาคมๆชัดๆแบบนี้ดูรายละเอียดสวยงามคมชัดดีครับพี่ๆครับรายละเอียดสวยงามคมชัดดีพี่ๆลองดูเส้นสายฝนขนแมวที่พื้นเหรียญยังมีให้เห็นอยู่นะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยตัวอักขระตัวยันสวยงามเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้อย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับพระอาจารย์ตื้อนะพี่เนาะเหรียญมะละกอเอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่12รายการที่12พี่ๆเป็นปก3องค์แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เป็นปางนาคปก3องค์แบบนี้เลยครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูเจ้าของเดิมนะครับพี่ได้มาเป็นคุณลุงครับพี่คุณลุงได้มาจากตอนที่ทำงานตอนที่อยู่ชลบุรีทางระยองทางชลบุรีแถบนั้นครับพี่ๆครับนี่แล้วเอามาเลี่ยมใส่เลี่ยม3ห่วงไว้แบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะพี่น้องแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยหลวงปู่ทิมแบบนี้นะพี่เนาะเป็นปก3องค์แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท ตกองค์ละ100กว่าบาทพี่130บาทผมว่ายังไงก็คุ้มนะพี่ครับไม่หักยังไม่รวมค่าเลี่ยมนะพี่เนาะเอาแค่ค่าพระนะครับพี่องค์ละ100กว่าบาทครับพี่ครับลองดูเลยพี่รายการที่12เอา400บาทเท่านั้นพี่ๆคุ้มแน่นอนครับพี่ๆครับไม่แพงนะพี่เนาะบอกได้เลยวันนี้มีแค่2ราคาครับพี่300และ400พี่ๆเลือกเอาเลยครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญสแตมป์นะครับพี่ๆครับเหรียญสแตมป์หลักเมืองแบบนี้ปี30นะพี่เนาะตอกโค้ดด้านหน้าคมๆชัดๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เปียกทองกระไหลทองแบบนี้สวยๆเลยพี่ๆครับผิวแบบนี้เลยนะพี่น้องเก่าดีสวยดีอย่างนี้ครับพี่ๆครับลองดูนี่ดูโค้ดเต็มๆแน่นๆแบบนี้พื้นเหรียญคมๆรายละเอียดคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเนาะพี่น้องสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่สวยๆแบบนี้ลองดูได้พี่ๆอย่างนี้ครับพี่โอ้โหดูสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับสเต็มปี2530แบบนี้ครับพี่ๆครับสแตมป์ศาลหลักเมืองอย่างนี้รายการที่13ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่14ครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่14พี่ๆลองดูแบบนี้หลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับเลื่อนสมณศักดิ์08แบบนี้สวยๆเลยครับพี่ๆครับหลวงปู่ทิมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เปียกทองสวยๆพี่ๆลองดูนี่รายละเอียดเหรียญพี่ไม่ต้องห่วงครับพี่สวยงามคมชัดมากๆครับพี่ๆครับสวยงามคมชัดมากๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับนี่สวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เนาะลองดูครับพี่ๆพระครูวิสัยโสพลวงเล็บอาจารย์ทิมแบบนี้งานเลื่อนสมณศักดิ์08ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้รายการที่14เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมาพี่ๆหลวงปู่ทวดออกวัดดีหลวงพี่ๆอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้มีการลมดำนะพี่เนาะเนื้อทองแดงลมดำแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับแต่ว่าผิวลมดำเนี่ยอาจจะหลุดไปแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะวัดดีหลวงแบบนี้แต่ยังดูสวยงามคมชัดดีนะพี่ๆนะดูรายละเอียดสวยงามดีในตาคมๆจมูกโด่งๆเห็นริมฝีปากชัดเจนดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยสมเด็จพระโคสมเด็จเจ้าพระโคนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆเหยียบน้ำทะเลจืดแบบนี้ออกวัดดีหลวงพี่ๆลองดูกันแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดนะพี่น้องหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูหลังสถูปเจดีย์แบบนี้สวยๆคมๆแบบนี้เนื้อทองแดงเก่าดีสวยดีแบบนี้รายการที่15ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูเลยครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่16ครับพี่ๆวันนี้ถึงแม้จะพระจะไม่ได้เยอะมากมายนะพี่เนาะแต่ก็39รายการครับพี่ๆมีให้เลือกพอสมควรเลยพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแล้ววันนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงครับพี่ๆราคาแบ่งปันแบบเบาๆพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะอันนี้จะเป็นชุดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เลยมีจีวรมีคำหมากมี ประมาณนี้นะพี่เนาะมีเป็นชุดแบบนี้เลยพี่ๆนี่ดูเก่าๆเลี่ยมเก่าๆเดิมๆมาแบบนี้ครับพี่ๆครับเลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนี่ยหลวงอันนี้เขาเรียกอะไรพี่หลวงปู่ศุกร์หรือเปล่าเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ๆครับพระพุทธแบบนี้เนื้อตะกั่วพี่ๆครับนี่ดูมีจีวรมีหมากมีอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยชุดแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่16ครับพี่ๆครับนี่เป็นพระเนื้อตะกั่วนะพี่นะมาพร้อมแบบมวลสารแบบอัดเต็มๆอยู่ในกรอบเดียวกันเลยแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเอา300บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่17ครับพี่ๆครับรายการที่17ครับพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดท่าพุทราแบบเอ้ย วัดห้วยเขนพี่ๆใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ดูสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูสวยสดงดงามจริงๆครับพี่ๆต้องบอกว่าสวยสดงดงามจริงๆแบบนี้อยากให้พี่ลองดูครับพี่ๆครับอยากให้พี่ลองดูเลยอย่างเงี้ยครับพี่ดูนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้บนลงกล้องแล้วเป็นไงพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้โอ้โหดูเก่าจัดถึงใจครับพี่ๆครับถ้า เหรียญใบพุทรานะพี่น้องเหรียญใบพุทราวัดห้วยเขนแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่ดูเก่าๆสวยๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่17เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่18ครับพี่ๆครับ จอบเจ้าสัวหลวงพ่อเงินแบบนี้จอบเจ้าสัวหลวงพ่อเงินแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อตะกั่วนะพี่เนาะเนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หลังยันชัดเจนลึกดีครับพี่ๆครับลึกๆชัดเจนดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบแล้วพี่ๆเนาะลองดูนี่เลยพี่ๆโอ้โหดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเจ้าสัวนะพี่เนาะจอบเจ้าสัวแบบนี้หลวงพ่อเงินครับพี่ๆมีเงินแล้วเป็นเจ้าสัวครับพี่ๆแบบนี้เลยหลังยันลึกๆแบบนี้หลังยันลึกๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะยันสีลึกๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูรายการที่18แบบนี้หลวงพ่อเงินจอบเจ้าสัวหลวงพ่อเงินแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆรายการต่อมารายการที่19ครับพี่ๆครับรายการที่19พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆโอ้โหดูสวยงามมากๆต้องบอกว่าสวยงามมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะหลวงพ่อฉุยพี่ๆหลวงพ่อฉุยแบบนี้เลยหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้ออกเป็นเนื้อสำริดแก่เงินเลยพี่ดูวาววับเลยครับพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูวาววับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับหลวงพ่อฉุยแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเหรียญหล่อนะพี่เนาะเหรียญหล่อโบราณแบบนี้ออกสำริดแก่เงินครับพี่ๆครับออกสำริดแก่เงินแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูอย่างนี้โอ้โหดูเก่าจัดสวยจริงแบบนี้หล่อหูในตัวครับพี่ๆครับหล่อหูในตัวแบบนี้เลยลองดูนะพี่ๆนะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่19เอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่20ครับพี่ๆครับพระมเหสวนนะพี่เนาะเนื้อตะกั่วพิมพ์2หน้าเนื้อตะกั่วพิมพ์2หน้าแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้เดี๋ยวน้องให้ดูพี่เลยลองกล้องให้ดูเลยพี่ๆลองดูตะกั่วเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ๆครับตะกั่วเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้เนื้อตะกั่วเก่าๆรายการที่20เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่21ครับพี่ๆรายการที่21จะเป็น พระเจ้าตากสินมหาราชนะพี่เนาะเหรียญรูปหล่อลอยองค์แบบนี้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะพี่ๆลองดูดิโอ้โหดูสวยงามดีแล้วข้างในเป็นไงพี่สวยสดงดงามครับพี่ๆครับแบบนี้เลยตามสไตล์พระหล่อนะพี่เนาะลองดูพี่ๆดูตามซอกตามมุมก่อนเลยพี่ๆดูตามซอกตามมุมก่อนแล้วก็ดูเนื้อหาโลหะครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้ได้ความเก่าสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูรอยตะไบใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ๆครับรอยตะไบใต้ฐานแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูรายการที่21ครับพี่ๆครับนี่เลยรูปหล่อพระสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแบบนี้รายการที่21เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่22ครับพี่ๆครับรายการที่22จะเป็นพระพุทธชินราชแบบนี้มีเดือยสองข้างครับพี่ๆครับนี่น่าจะเป็นยันอกเรานูนแบบนี้เนาะพี่เนาะด้านหน้าจะเป็นยันอกเรานูนแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยคล้ายๆพระพุทธชินราชอินโดจีนครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าอกเรานูนอยู่ข้างหน้านะพี่เนาะแล้วก็มีเดือยสองข้างแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่ดูพระหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับพระหล่อเก่าๆสวยงามดีเลยทีเดียวแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยหล่อเก่าๆสวยงามดีมีช่อมีเดือยแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่อกเรานูนอยู่ข้างหน้านะพี่ๆเนาะอกเรานูนอยู่ข้างหน้าแบบนี้แล้วดูโลหะโอ้โหดูหล่อเหนอะๆแบบนี้เก่าดีคลาสสิกดีรายการที่22แบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท เลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆลองดูเลยครับพี่ๆครับเอาแค่300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่23ครับพี่ๆรายการที่23จะเป็น10ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆพระหิ่งๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับต้องบอกว่าพระหิ่งๆบ้านๆและรายละเอียดติดสวยงามมากๆเหรียญนี้ต้องบอกว่ารายละเอียดติดสวยงามมากๆครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เลยเนาะพี่ๆเนาะรอเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูรอเก่าๆแบบนี้สวยงามดีมีความคลาสสิกในตัวครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยลองดูรายการที่23แบบนี้เอา300บาท10ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเอาแค่300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่24ครับพี่ๆครับรายการที่24พระอุปคุตครับพี่ๆครับพระอุปคุตแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่น้องแบบนี้นี่ดูพี่ๆลองดูนี่รอยจานชัดๆแบบนี้นะพี่เนาะอันนี้มีรอยจานเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่เลยอุปคุตเนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้หลวงพ่อทับครับพี่ๆลองดูนี่พี่ลองดูรอยจานแบบนี้ชัดเจนครับพี่ๆครับนี่ดูรอยจานแบบนี้ชัดเจนดีพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีพระอุปคุตเนื้อ เมฆสิทธิ์นะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400บาท รายการที่24เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่25พี่ๆพระปิดตาพระปิดตายันยุ่งแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแล้วพี่ลองดูนี่เนี่ยหัวตัวนะแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่พระปิดตาแบบนี้เก่าดีสวยดีแล้วยันแบบโอ้โหติดชัดดีจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เนาะพี่ๆเนาะนี่ เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่ๆนี่หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้ข้างบนนะพี่เป็นหัวแบบนี้ครับพี่ๆดูตัวนะแบบนี้นะพี่เนาะหัวตัวนะแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เก่าดีครับพี่ๆครับนี่เลยนะพระปิดตายันยุ่งแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ไม่รู้ที่ครับพี่ๆไม่รู้ที่แบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับอย่างนี้รายการที่25เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่26พี่ๆเป็นลูกอมนะพี่น้องลูกอมไม่ทราบที่แบบนี้มัดลวดมาเลยครับพี่ๆครับเนี่ยลองดูครับพี่ๆออกเนื้อสำริดนะพี่น้องออกเนื้อสำริดแบบนี้รายการที่26ครับพี่ๆไม่มีรอยจานครับพี่ๆไม่มีรอยจานไม่รู้จะเดาที่ไหนนะพี่น้องแบบเนี้ยแต่ว่าถักลวดมาแบบคลาสสิกมากๆพี่ๆครับถักลวดมาแบบคลาสสิกมากๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยเก่าดีสวยดีเป็นลูกอมนะพี่น้องรายการที่26แบบนี้เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่27ครับพี่ๆพี่ รายการที่27จะเป็นนี่หลวงพ่อศรีสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์แบบนี้เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อศรีสวรรค์ครับพี่ๆครับ เหรียญหล่อรุ่นแรก หลวงพ่อศรีสวรรค์แบบนี้พี่ๆลองดู รายการที่27ครับพี่ๆหล่อเก่าๆสวยงามดีพระเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับ พระเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ยันเต็มๆเลยพี่น้องแบบนี้โลหะเก่าๆครับพี่ๆลองดูเลยอย่างเงี้ยครับพี่ๆหลวงพ่อศรีสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์แบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆลองดูนี่ เนื้อหาโลหะนี่เก่ากึกครับพี่ๆครับเนาะลองดูเลยอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่27เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่28ครับพี่ๆครับรายการที่28จะเป็นนี่เลยพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมแล้วพี่น้องพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้หลังยันนะโมพุทธายะหรือว่าพุทธซ้อนแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหดูเก่าดีสวยดีแบบนี้น่าจะเขียนว่าปี2490ด้วยเนาะประมาณนี้ครับพี่ๆครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูโลหะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆแบบนี้เลยหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เป็นพิมพ์ทรงสี่เหลี่ยมนะพี่เนาะเป็นหลวงพ่อเดิมครับพี่อยู่ในซุ้มแบบนี้ครับพี่อยู่ในซุ้มแบบนี้นะพี่เนาะลองดูเหมือนรูปถ่ายแววนกยูงประมาณนั้นนะครับพี่ๆหลังยันนะโมพุทธายะหรือว่าพุทธซ้อนแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่2490แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่28เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะบอกแล้วมีแค่2ช่วงราคาครับพี่ๆครับ300และ400พี่ๆเลือกเอาเลยครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นแม่นางกวักพ่ออิ่มพี่ๆเหรียญหล่อแม่นางกวักพ่ออิ่มแบบนี้เก่าๆสวยงามดีโลหะเก่าๆสวยๆเขียวปัดเลยพี่ดูเนาะเขียวก้านมะลิแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่พระบ้านๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่ๆนะเหรียญหล่อหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาแบบนี้แม่นางกวักไม่เป็นสองรองใครครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เลยรายการที่29เอา300บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นพระพิฆเนศนะพี่น้องนะพี่น้องพระพิฆเนศเนื้อออกเป็นเนื้อสำริดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่ ครับพี่เทพเจ้าแห่งความสำเร็จเลยสำเร็จนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่และเป็นเนื้อสำริดครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนี่ยดูตามซอกตามมุมเป็นไงพี่คราบขี้เบ้ายังเกาะติดอยู่เลยนะพี่เนาะคราบขี้เบ้ายังเกาะติดอยู่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ลองดูนะพี่ๆนะเก่าดีสวยดีคราบขี้เบ้าเต็มๆแบบนี้เนื้อสำริดครับพี่ๆสำริดผลแล้วจะเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จความสำเร็จสำริดผลแบบนี้พี่ๆลองดูมีชื่อดีชื่อดีเหลือเกินน้องตั้งเองครับพี่ๆครับแบบนี้น้องพี่น้องลองดูรายการที่30แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่31ครับพี่ๆอันนี้นี่ลองดูเลยครับพี่ๆครับแม่นางกวักพ่อเต๋คงทองแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆองค์สีทองนะพี่เนาะนี่ชุดสีส้มแบบนี้เลยพี่ฐานแดงแบบนี้สวยๆครับพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ครับพี่ๆลองดูนะพี่เนาะพระเนื้อดินเผาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูหลวงพ่อเต๋คงทองแบบนี้ครับพี่ๆลองดูแม่นางกวักพ่อเต๋แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับรายการที่31เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะเก่าดีสวยดีเอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระปิดตารายการที่32พระปิดตาแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่พระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่ดูตัวชัดๆแบบนี้เลยพี่ๆเนาะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแบบนี้พี่ๆลองดูวัดโพสีสะอาดพี่ๆครับพระปิดตาปลดหนี้แบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้นะเนื้อแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆรายการที่32เอา300 บาท รายการที่32เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่33พี่ๆรายการที่33ลิงนี่ลิงพ่อดิ่งพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่หนุมานพ่อดิ่งแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีนี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้จัดจ้านดีครับพี่ๆครับจัดจ้านดีเลยพี่ๆลองดูนี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆลองดูใต้ฐานมีรอยจานครับพี่ๆครับใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยเล็กๆน่ารักดีครับพี่ๆเล็กๆน่ารักดีเนาะเอาไว้ห้อยคอได้ครับพี่ๆครับแบบนี้เลยขนาดเล็กๆพกติดตัวได้แบบสบายๆแบบนี้รายการที่33เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่34ครับพี่ๆพระปิดตาพระเนื้อผงเนื้อดินเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เป็นพระปิดตาเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูนะเนี่ยในซอกเป็นไงพี่ดูในซอกยังเห็นแบบมี คราบเบ้าคราบอะไรเกาะติดอยู่อย่างนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับเก่าดีครับพี่ๆครับนี่เลยอันนี้จะเป็นยันเถาะอันนี้น้องไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะพี่น้องลองดูครับพี่ๆไม่มั่นใจว่าเป็นปู่บุญหรือเปล่านะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเผื่อพี่ๆท่านใดทราบที่เนาะจัดไปพี่รายการที่34เอา300 บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่35พี่ๆลองดูนี่กะลาแกะแบบนี้พี่ๆลองดูนี่โอ้โหเก่าจริงๆพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่กะลาแกะราหูแบบนี้พระราหูกะลาแกะแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเก่าจัดสวยจริงแบบนี้พี่ๆลองดูพี่แบบนี้เลยเนาะพี่น้องโอ้โหดูอย่างนี้เก่าๆสวยงามดีแห้งๆเก่าๆหลังรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังรอยจานแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยกะลาราหูแบบนี้นะพี่น้องกะลาหูกะลาแกะแบบนี้รายการที่35เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่36พี่ๆใกล้จะหมดแล้วนะพี่ๆนะรีบตัดสินใจครับพี่ๆครับรีบตัดสินใจรีบแล้วรีบโทรมานะพี่เนาะเป็นแพะครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนี่ย เก่าๆแบบนี้พี่แพะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับแพะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะลองดูใต้ฐานอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่โอ้โหเก่าจัดสวยจริงต้องบอกว่าเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูนะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบแพะเก่าๆแบบนี้รายการที่36เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่37ครับพี่ๆครับจะเป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์น้ำเต้าดูดทรัพย์แบบนี้มีรอยจานครับพี่ๆเป็นไม้แกะนะน้องเป็นไม้แกะแบบนี้อุดตะกรุดครับพี่ๆครับนี่ไม้แกะอุดตะกรุดแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเมตตาค้าขายเอาไว้ครับพี่ๆแบบนี้เอาไว้ในเขาเรียกพี่กล่องใส่เงินนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่น้ำเต้าเรียกทรัพย์น้ำเต้าดูดทรัพย์แบบนี้ลองดูมีรอยจานด้วยเป็นไม้แกะครับพี่ๆไม้แกะเก่าๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะรายการที่37เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆลูกอม3เกอแบบนี้พี่ๆลองดูเลยนี่ <coughs> ถักลวดมาอยู่ด้วยกันเลยครับพี่ๆแบบนี้นะพี่น้องเป็นลูกอมพี่ๆเป็นลูกอมแบบนี้ครับพี่พระเนื้อผงพุทธคุณนะพี่ๆครับนี่เลยเป็นลูกอมนะพี่น้องแบบนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณแบบนี้มีการลงรักปิดทองพี่ๆครับมีการลงรักปิดทองแบบนี้แห้งๆเก่าๆครับพี่ๆครับแห้งๆเก่าๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆแล้วถักลวดมาแบบคลาสสิกสุดๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเนาะนี่มีการถักลวดมาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูแล้วเลี่ยมพลาสติกเป็น3ห่วงให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเป็นลูกอมแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับเป็นตะกรุดแบบนี้ครับพี่ๆตะกรุดพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูจังหวัดพิจิตรครับพี่ลองดูเนี่ยดูรอยจานชัดเจนคมๆชัดๆแบบนี้แล้วเป็นตะกรุดฝาบาทครับพี่ๆนานๆจะเจอทีครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะเดี๋ยวนี้หายากแล้วครับพี่ๆเดี๋ยวนี้หาได้ค่อนข้างยากแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้เลยรอยจานเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ดูรอยจานเต็มๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยนี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆลองดูนี่ นี่ แผ่นทองเหลืองพี่ๆแผ่นทองเหลืองหรือว่าทองฝาบาทแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่ดูนะพี่ๆนะเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูแล้วรอยจานเต็มๆแบบนี้พี่จานเต็มสูบทั่วทั้งดอกแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยขนาดความยาวอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวน้องวัดให้ดูครับพี่ๆครับเดี๋ยวน้องวัดให้ดูเลยพี่ๆนี่อยู่ที่ประมาณอย่างนี้ครับพี่ๆลองดูนี่ประมาณ3นิ้วนิดๆนะพี่น้องประมาณ3นิ้วนิดๆแบบนี้ลองดูพี่ๆครับรายการสุดท้ายรายการที่39ตะกรุดพ่อเตียงแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆครับแบบนี้เนาะลองดูเอา300 บาทนี่เอาแค่300 บาทพอพี่ๆครับแบบนี้ตะกรุดนะพี่น้องสวยงามดีแบบนี้เอา300 บาท นี่ลองดูเลยครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับลองดูเลยครับพี่ๆตะกรุดแบบนี้ทองฝาบาทสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะลองดูพี่ๆประมาณนี้เลยครับพี่ๆครับบอกแล้วครับพี่ๆวันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆลองดูนี่ประมาณนี้มีประมาณนี้ครับพี่ๆครับนี่ลองดูนะพี่ๆนะประมาณนี้เลยครับพี่ๆครับมีแค่2รายการ2ราคานะพี่เนาะ300แล้ว400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูเลยชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้นะพี่ๆนะยินดีให้บริการครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ๆหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆเนาะอย่าลืมว่าพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันทุกๆวันพี่ๆตี 5และ4โมงเย็นเน้นย้ำอีกหนึ่งทีตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามาเจอกันที่นี่เฮงดีพระบ้านพระบ้านราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ